สบายดีทุกคนสบายดีกับช่อง e dam Channel นะจ๊ะ มาจ้า มื้อนี้พาทุกคนมากินยำส้มโอ อ่าทับทิมสยามเนาะแล้วก็ใส่อ่าแอปเปิ้ลแล้วก็เอียงเกาะใส่แอปเปิ้ลน้อยแล้วก็ใส่อันนี้ อันนี้อย่างเกาะเขาเอิ้นอย่างเกาะอ่าชื่อหยังชื่อบ่ได้ได้หยังวะหัวหยังวะโอ้ยลืมแบงค์ห่าเอ้ยจื้อซื่อบ่ได้บัวหิมะ อันนี้คือเอิ้นบัวหิมะนะจ๊ะทุกคนหน่วยใหญ่ๆปอกแล้วก็อันแช่ตู้เย็นไว้เนาะพันแลบแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้มันจะบ่ดำเนาะแบบนี้ อยากกินก็หยิบมากินได้เลยอย่างสินะจ๊ะเออว่ะจื้อซื่อบ่ได้ มาทุกคนมากินกันเลยจ้ะทุกคน มีอันนี้เหลือเมื่อวานนี่ไอแคบหมูแคบเอยใดๆมากินกันเลยเด้อบ่เว้าเหงาแซ่บแซ่บทุกคนซิมแล้วก็ว่านะแซ่บได้แซ่บว่านัวถึงใจแท้ว่าแซ่บที่สุดเสื้อมังเผ็ดพร้อมเผ็ดเผ็ดล้นไปทุกคนอืมแซ่บที่สุดมื้อนี้ลองตั้งกล้องลวงนี่เบิ่งเนาะแบบว่าอยากให้เห็นอันอาหารไกลๆนะงามก็กันเห็นชัดเห็นแจ้งอยู่หวะแซ่บแหงเด้อปลาแดกหนัวอืมตำส้มโอกับมะแข้งนะเข้ากันดีครับอืมครับผักคะน้าเหลืองแซ่บทุกคนแซ่บแซ่บนัวให้นัวว่ะ อันนี้บัวหิมะ มาแอปเปิลน้อย อืม ไม่มีใบกระถินเนาะอยากกินใบกระถิน กับใจกันคือที่อัน เหม็นตุ้งดีอ้ำล่ำเนาะ กินข้าวแล้วมื้อเช้านี่คิดยากก็เลยโอ้ยเฮ็ดยำกินก่อนใช่เนาะอัดคลิปมันก่อนใช่เนาะ แซ่บทุกคน อืม อืมมาแข้งเข้ากับ น้ำปลาแดกนะ เล็ดไทยเล็ดว่า บัวหิมะเอา ชื่นใจที่ว่ากินอันนี้นะ มันหวานจางๆหวานจางๆคือ แบบว่าได้หวานฉ่ำอย่างนะหวานมีรสหวาน ชอบ แบบว่า พวกชาวเขาเขาจะปลูกเนาะปลูกไว้บนนั้น บนเขาบนดอยเนาะ เวลา ขึ้นไปบ่มีน้ำกินอันนี้ก็คือจะกินแทนน้ำประมาณ คิดคิดว่าสัน <laughs> แซ่บทุกคน สะใจมาแค่ มีแหงใช่ไหม ได้กินปลาแดกแล้วมีแหงแล้ว อืม แซ่บ อยากกินตำมังยม เผ็ดทุกคน เผ็ดเผ็ดบ้าง อยากกินตำมังยมใส่อีกระปู กรุงเทพอยากซอกยากเลย ซอกตำเผ็ดต้องได้สั่งมาในเพจทุกคนบ่มีไผมานั่งขายแบบอัน กระปูนาบ้านเขานะ เห็นเขาเจ้ากิน แต่ยั่วๆก็ยากยาก อยากกิน อืม อืม ขอโทษ จมูกแตก กินเผ็ดจะเป็นสิละ เผ็ดทุกคน เผ็ดแล้วก็ขี้มูกย้อยแบบนี้นะ มันแก้เผ็ด อ่า เผ็ดเผ็ดว่า เผ็ดอ้าย อืม ชื่นใจ ใส่หมกเผ็ดหลายหน่วย อยากกินแซ่บๆ <laughs> แซ่บถึงใจแบบนี้นัวอืม เผ็ดถึงใจ โอ้ย โอเคละสิบสามนาที บ่ไหวละ บ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้วเผ็ดแฮง ไปเลยเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เด้อเป็นกำลังใจแน่จ้าทุกคนเนาะ อยาก เขาเอ้ยก็ให้มันบรรลุถึงเป้าเนาะ เอ้ย เฮ้ยฝากดันเด้อจ้า ฝากดันอีดำเด้อทุกคนเด้อ ไปเลยเด้อบ๊ายบาย